โรคกรรมนี้มันพูดยากอยู่นะลูก โรคธรรมดามัน รักษาหายอยู่นะ แต่เป็นโรคกรรมนี่โอ้ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย ท่านเรียกว่าโรคโรคกรรม อืม โรคใจด้วย โทรโทรมาบ่อย หา สมเด็จอยู่สมเด็จได้พูดให้ฟัง เขาก็เรียกว่าโรคกรรมเนี่ย <laughs> โรคกรรมก็โรคใจนั่นแหละลูก ใจใจมันพาไปไม่ไม่มีสติแล้วมันมันขาดสติ สู้ได้อยู่นะลูกนะ นี่สติมันอ่อน มันก็ลำบากอยู่ สติถ้ามันกล้าแกร่งโอ้มันก็สบายนะลูกนะ เพราะคนเรามันกลัวกลัวเดี๋ยวกลัวใจตัวเองนะลูกมันมัน ถ้าจะพูดว่ามันรักษาใจไม่ได้มันกลัวใจตัวเอง ถ้าจะพูดถึงให้ฟังตรงนะลูกนะ <coughs> กลัวใจตัวเองแพ้ใจตัวเองนะ ทั้งกลัวทั้งแพ้ ก็เราเป็นมาก่อนนี่นะโรคของพวกนี้นะ จะเป็นจะตายถ้าไม่ได้ดังใจปรารถนากินกินไม่ได้นอนไม่ มันก็จะบอกว่าเป็นโรค กรรมก็กรรมใจนั่นแหละใจเป็นตัวพาเป็นพาไป นี่ก็โรคใจโรคกรรมตัวนั้น พอที่ออกจากใจได้มันก็ไม่ธรรมดาลูกนะ ต้องบุต้องสละ ชีวิต เพื่อหนีจากใจเพื่อกำราบใจเพื่อสู้กับใจ <coughs> นี่สารโลก ถ้าว่าร้อยทั้งร้อยร้อยทั้งล้านนั่นลูก ที่ว่าร้อยก็คือคือร้อยทั้งร้อยอ่ะล้านทั้งล้านน่ะ ถ้าไม่มี ความคิดที่จะออกจากใจตัวเองมันก็แพ้แพ้ใจร่ำไปต่อภพต่อชาติ แล้วก็เกิดอีกก็แพ้ใจอีก อย่าเกิดเพราะว่าแพ้ใจ ถ้าไม่อยากเกิดก็คือไม่แพ้ใจนะ ภาวนาไงก็ตามถ้าถ้าถ้ายังอยากเกิดอยู่มันก็แพ้ใจ แล้วก็เป็นนั่นแล้วก็เป็นนี่ ถ้าภาวนาแล้ว ไม่ไม่อยากเกิด เบื่อหน่ายในการเกิด ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มเข้าทางได้ <coughs> ส่วนมากมันแพ้ใจที่ลูก ขาพี่เป๋เองแพ้ใจไหมล่ะคำแก้วแม่คำแก้ว ยังแพ้ใจตัวเองอยู่นี่ ยังอยากน่นยังอยากนี่ยังนั่นอยู่ด้วยนี่ฮะ ใช่ไหมล่ะ ยังแพ้ใจ ถ้าใดที่สัตว์โลก ยังไม่สิ้นอาสวะย่อมที่จะแพ้ใจทั้งหมด ไม่แพ้อย่างก็แพ้อย่าง ไม่แพ้อย่างหนึ่งก็แพ้อย่างหนึ่ง ไม่แพ้ไปทางความโกรธมันก็แพ้ไปทางความรัก มันแพ้ไปอย่างนั้น แพ้มันคือแพ้ถ้ามันแพ้มันก็แพ้ไปตลอดนะลูกแพ้ทุกภพทุกชาติ ต่อภพต่อชาติมีวันที่จบสิ้น มีวิธีเดียวคือต้องชนะใจตัวเองนั่น ชนะศึกก็คือชนะใจถ้าไม่ชนะใจก็ชนะชนะศึกไม่ได้ <coughs> ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ลูก เอาให้จริงเอาให้จังจึงจะได้ <coughs> ไม่ได้ลูกเพราะต้องสละ ชีวิตเพื่อแลกกับ การข่มเวทนาหรือข่มใจหรือฆ่าใจ ไม่ธรรมดาลูกนะ เรื่องของเรื่องของพวกนี้เนี่ย กว่าที่จะแยกแยะได้นี่โอ้ เราเคยเป็น แต่เป็นเด็กก็เป็นก็แพ้ใจตัวเองเป็นหนุ่มก็แพ้ใจตัวเอง ยิ่งเป็นหนุ่มไป มักสาวมักอะไรนี่แพ้ใจตัวเองคำแก้ว แพ้ ไม่เห็นกันไม่ได้จะเป็นจะตายไม่ได้ สิ่งตัวเองต้องการก็เริ่มแล้วแต่คนดีก็เป็นคนเลวไปแล้ว เริ่มการเห็นแก่ตัวนะ เพราะความอยากความเห็นแก่ตัวก็เลยเกิดกูต้องได้ อืมกูจะไม่ให้สิ่งนี้หลุดออกจากกูไปต้องเป็นของกูต้องเป็นสมบัติของกูนั่นเริ่มแล้ว นี่เริ่มเริ่มเลยนะลูกนั่นนี่ตัวนี้แหละอันตรายที่สุดอะ เริ่มเลย คนเรานี่ก็เลยต้องหลงใจตามใจตัวเอง ยากลูกยาก ภาวนาไปกี่ภพกี่ชาติมันก็เท่ากับมัน นี่ขนาดที่โอ้ไม่ไหวแล้วเบื่อหน่ายแล้วว่า อืมคนนี้จากกันจริงๆก็คิดถึงกันอีกแล้ว พอคิดถึงกันก็ไปมาหาสู่กันอีกแล้วอ้าวไปแล้วเริ่มแล้ว อ่าเห็นนะหลวงตาไอ้หลวงปู่มั่นท่านเทศถึง หลวงตาที่อยู่ที่ถ้ำสาธิการนั่นแหละ แต่งงานใหม่กับเมียคนเก่า ท่านได้คืนจนสอดแจ้ง ตอนนี้ก็จะให้ลูกให้หลานอันนี้ก็จะให้เมียอันนี้ก็ได้ขนมข้าวต้มมาแล้วเริ่มแล้วอันนี้ก็ให้เมียนะอันนี้ให้ลูกนะอันนี้ให้หลานนะนะไปไปแล้วเห็นไหมล่ะ นี่นี่นี่ก็คือใจใจใจมันพาไปใจมันเป็นใหญ่มันเป็นหัวหน้ามันทำลาย สัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกได้รูปโลกลูกชนะมันได้ไหมล่ะโอ้มันยากอ่ะ ไม่มีใครที่จะภาวนาชนะมันง่ายๆลูกนะนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วก็นักสงสาวกนะ เห็นไหมล่ะ แต่พอเราพูดขึ้นนี่ก็บอกว่าเราผิดอีกนะ เห็นไหมล่ะ เขามาภาวนาเป็นพระเราต้องเพียรพยายามเพื่อชนะใจตัวเองให้ได้ มันอยากนั่นก็อย่าไปกินมัน มันต้องการนั่นก็อย่าไปทำมันนะ ฝืนมันซะก่อนให้มันรู้ว่าสิ่งไหนใช่ไม่ใช่ หัดฝืนฝืนตัวเองเพราะว่าหน้าที่เดียวนะลูกนะ หน้าที่การ บรรพชาอุปสมบทเข้ามาก็คือฝืนใจของตัวเองให้ได้ ฝืนได้ทีละเล็กทีละน้อยเออตอนนี้ก็ผ่อนปลนไปตามมันบ้าง นี่นี่ พูดเคยพูดเคยจาก็พูดน้อยลง มันไม่ไหวก็ อืมพูดบ้างเป็นบางช่วงนะ ถ้ามันไม่กำราบไม่ไม่สามารถกำราบได้มันก็ต้อง นี่แหละที่เรียกว่ามันต้องผ่อนไปตามกาลเวลาของมัน ว่ามันยากอยู่นะลูกนะ ยากมากอยู่นะลูกนะ กว่าที่มันจะปรับเข้าสู่สภาพได้มันไม่ใช่ว่าน้อยปีนะลูกนะ ขณะหลวงปู่เทศน์รังสีนี่ ได้สมาธิได้ฌานได้ฌานเท่าไหร่ล่ะ กี่ปีล่ะ ได้สมาธิได้ฌานได้ญาณมาตั้ง โอ้ตั้ง สิบสองปี ปานนั้นก็ยังขาดสติ เข้าฌานออกฌานได้อย่างสบาย นั่น เอาไปเอามาก็ได้ทิ้งฌานญาณสมาธิทั้งหมด เพราะนั้นเป็นสมาธินอกพุทธศาสนา เป็นฌานญาณนอกพุทธศาสนาหลวงปู่เทศน์รังสีลูกนะ ท่านเทศไว้ หลวงปู่มั่นปริโตก็เลยมาเทศโปรดเห็นไหมล่ะ ออกจากฌานจากญาณได้ก็ทำภาวนาใหม่นะ เริ่มมีสติแล้วนะเห็นไหมล่ะ เริ่มไม่หลงในฌานในญาณเริ่มไม่หลงในสมาธิเริ่มที่ไม่ติดสุขแล้ว ให้มันรู้ทุกข์นะเพราะมันมันไม่ได้ตรัสรู้ตรงสุขนะลูกนะ เนี่ยทุกวันนี้ก็จะสอนเรื่องฌานเรื่องญาณสอนเรื่องสมาธิ ให้จิตมันชุ่มเย็นก็ดีก็ไม่ได้ว่ามันก็ดีหมดนั่นแหละ ที่พูดถึงผู้ที่หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังพ้นจริงๆก็เหมือนหลวงปู่เทศน์เทศรังสีอย่างเงี้ย ท่านก็ติดสมาธิมาตั้งสิบสองปี ติดฌานติดญาณมาตั้งสิบสองปีนั่นเห็นไหมล่ะ หลวงปู่มาปริโตตามไปเทศออกจากฌานจากญาณนั่นถือว่าติดดีนะเห็นไหมล่ะ หลวงปู่มั่นพุทธโต อืมเวลาที่หลวงปู่เทศน์เทศรังสีออกจากฌานจากญาณได้ปั๊บโอ้ยหมอบเลย ถ้าไม่มีพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเราก็จะติดติดอยู่ในฌานอยู่ในญาณอยู่ในสมาธิจนตายนั่นเห็นไหมล่ะ หลวงปู่เทศน์เทศรังสีก็ต้องมา ทำจิตภาวนาใหม่ตอนนี้เริ่มมีสติ ไม่ใช่ง่ายๆนะลูกนะ